สวัสดีพี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชายทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมเค DETEMPO และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Spiritfarer ผู้นำทางวิญญาณ EP ที่ 20 แล้วโอ้โห มาไกลมาก เรียกว่า 20 เลย 20 20 EP นี้นะครับผมได้ไปฟาร์มวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรมาเล็กน้อย จนเราสามารถสร้างเล้าไก่ได้นี่ โอ้โห เอาจิโอนี่มาดูเลยเหรอ โอ้ ดูสิ ดูไว้หน้าเบบี้น่า มันน่ารักมาก เรามีลูกไก่แบบนี้ในฟาร์มของข้า เจ้ารู้ไหม ไม่รู้ ข้าจะตั้งชื่อพวกเขาทั้งหมด แต่หลังจากวันหรือ2วัน ข้าจะลืมพวกเขาทั้งหมด ข้าเลยเรียกพวกนี้ว่าเดนิส สวัสดีเดนิส เป็นวายร้ายตัวน้อยที่ดีที่สุดที่เจ้าเป็นได้ ว้า เรามีอยู่ตัวเดียว แล้วก็ไข่จะออกตรงนี้หรอ โอ้ เฟี้ยว ดูน่าอยู่นะ ถ้าเป็นไก่หรือเปล่า มีจดหมายมาฮะ เดี๋ยวดูสิ มันเป็น อ๋อ จดหมายของฟิโอลามาเอง เรามาสร้างเล้าตึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้ใช่ไหม ห้องนั่งเล่นเนี่ย ของจิโอวานนี่เนี่ย แค่นี้ใช่เปล่า เพราะว่ามันไปดูบ้านแล้วมันไม่มีอ่ะ เราจะต้องไปดูที่แบบห้องนั่งเล่นอะไรประมาณเนี้ย เป็นอุปกรณ์ตกแต่งอ่ะ แล้วก็นี่เราตกแต่งเพิ่มของแอสตริด เอาแบบ full upgrade เลย แล้วก็บ้านไร่ของเบเวอรี่ เกือบลืมเลยเนี่ย ปึ๊บ วางวันนี้แล้วกัน บ้านเล็กมาก ก็ตัวเล็กอะเนาะ เป็นนกฮูกปะ น่าจะนกฮูกเนี่ยผมคิดว่า หรือเปล่า จิโอวานนี่เรียกฮะ น่าจะคุยเรื่องราวนั่นแหละ เบบี้น่า ว่ายังไง นี่ มัน ยอดเยี่ยม ข้าไม่เคยหวังเลยสำหรับเล้าที่หรูหราเช่นนี้ เราไม่ไหวที่จะวางเท้าบนโซฟาแล้วล่ะ พี่นัท อยากให้ข้าจัดการเครื่องดื่มให้เจ้าไหม ไม่เอาน่า รู้นะว่าอยากได้ วอดก้าแค่นิดเดียว ซีซ่าบริสุทธิ์งั้นเหรอ จริงดิ ไม่มีอะไร ก็เหมาะดี ตอนนี้ถ้าเจ้าไม่ว่าอะไรข้าจะทำเองตกลงไหม ดูทันไหม ใช่ผิด ถ้าจำไม่ผิดคือจิโอวานนี่เคยเปิดร้านเหล้าเก่านะ เป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าบาร์เทนเดอร์นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ได้เจอกับแอสตริดไง แล้วก็ได้รักกัน จึ๊บเรียบร้อย โอเค Crystal Glass เฮ้ย อ้าว จิโอวานนี่มาเรียก เรียกทำไมนะ ดึกดื่นกลางค่ำกลางคืน เบบี้น่า ว่ายังไง ฟังนะพี่นัท ข้าคิดว่าข้าอยู่บนเรือลำนี้เกินเวลาแล้วล่ะ ข้ารู้ ข้าเพิ่งมาอยู่กับพวกเจ้าเมื่อเร็วๆนี้ แต่ข้าไม่มีอะไรจะพูดในเรื่องนี้นะ ข้าหวังว่าจะมี ไม่ต้องกังวล ข้ามีช่วงเวลาที่ดี ไม่เสียใจเลยสักนิด ข้าชอบล้อมาก มากไปหรือเปล่านะ ข้าคิดว่าเจ้าอาจต้องเติมสต็อก ไปกันเถอะ เจ้ารู้ทางแล้วเบบี้น่า One last drink for the road เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือไปกันเถอะนี่คือไปเอเวอร์ดอร์เหรอ อ้าว จิโอนี่ไป เอเวอร์ดอร์ก่อนแอสตริดฮะ โว้ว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  พาจิโอนี่ไปที่เอเวอร์ดอร์นี่ไง โธ่ ไปก่อน แต่ไม่เป็นไร มีพบก็ต้องมีจากฮะ เราก็ไปส่งเขาให้อาหารไก่ก่อนแป๊บหนึ่งตึ๊บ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  เบเวอรี่ข้ามารับแล้ว ขอบคุณ ป่ะ เจ้ามาที่นี่เพื่อขอโทษเรื่องบ้านหรือเปล่า ใช่ อย่าเลย แต่จำไว้ว่า อย่าขอโทษเพียงเพราะมีคนขอให้เจ้าทำ ผู้ร้ายตัวจริงคือแอนโทนีต่างหาก เขาอาจเป็นสถาปนิกมืออาชีพ แต่เขาเป็นนักเก็บบันทึกมือสมัครเล่น เขาคิดว่าบ้านหลังนี้มีไว้สำหรับครอบครัวของข้า ตลกจริงๆ เราได้ยินข้าพูดแล้ว ผู้ชายใครต้องการพวกเขา เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ไปกันเลย ข้าแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นบ้านของข้าแล้วล่ะ ในแบบที่ถูกต้องอะนะ แหมยังแวะมา ประชดนะ คนนี้นี่ ได้เวลาอัปเกรดกระเด้ง กระเด้งดึงดึง กระดึงดึงเด้ง เวือบ เราจะได้ไปกระเด้งกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือง หรือตึก อะไรก็ตาม เราจะกระเด้ง ฟิว เรียบร้อยฮะ หาที่กระเด้งหน่อยดีไหมเนี่ย แถวนี้มีปะ น่าจะมีนะ กด spacebar เพื่อกระโดดให้สูงขึ้นบนพื้นผิวที่เด้งได้ จริงเหรอ รูมเมทของข้าเป็นเป็ดประหลาด ข้าได้ยินเขาบ่นในห้องของเขา ข้าหวังว่าเขาคงไม่คิดที่จะกัดข้านะ เราอาจจะกัดนาย มาดิมา นี่ไงกระเด้งกระเด้ง เอาเถอะ ฮึบ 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 เฮ้ย เบเวอรี่เรียกหรือเปล่า แบบนี้เจ้าหนู อ้าว เดี๋ยวนะ พี่ชายของข้าถามว่าเมื่อไหร่อาหารเจ้าจะพร้อม โอเค หิวก็ไม่บอก ด้วงฟรีในที่สุด อะไรด้วงฟรี อาหารฟรีเปล่า ทำได้ดีมาก ว้าว พยายามทำทุกอย่างจริงๆ ข้ารู้ว่าข้าสามารถวางใจให้เจ้าสร้างบ้านหลังนี้ให้ข้าได้ ต้องใช้ความพยายามมากกว่าที่คิด แต่ก็ไม่เป็นไร การมีเจ้าอยู่ใกล้นี่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ลูกๆของข้าน่ะไม่ได้มาเยี่ยมข้าบ่อยเท่าที่ข้าต้องการหรอกนะ พวกเขาก็ยุ่งกับชีวิตของตัวเองนั่นแหละ ข้าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาแล้ว เอาล่ะ นั่นคือสิ่งที่มีเพื่อนบ้านไว้ ข้าดีใจที่เจ้าย้ายไปชั้นบน เจ้าเป็นตัวช่วยเสมอ และเจ้ากับเดฟโฟดิลก็ไม่พูดเยอะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เจ้าเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม ถ้าอย่างนั้นให้ข้าเข้าไปลงหลักปักฐานนะ ข้ากับบ้านหลังนั้นต้องการเวลาเพื่อเชื่อมต่อกันน่ะ การนอนหลับฝันดีบนเตียงเก่าจะทำให้ข้ารู้สึกมหัศจรรย์ ไว้คุยกัน โอเค ได้โอบอลมาหนึ่งฮะ กับภารกิจสำเร็จอีกหนึ่ง สเตลล่า เรื่องตลก อ๋อ ท่านน่าจะหิวใช่ไหม หิวอย่างสิงโตนั่นเป็นมุกที่ดี ข้าตลก มา ข้าจะกอดท่าน ก่อนที่ท่านจะไปสู่สุคติที่เอเวอร์ดอร์ ตอนนี้อารมณ์ค่อนข้างมีความสุขนะเนี่ย โอเค ค่อนข้างอารมณ์ดี จดหมาย ฮะ จดหมายจากอัลเบิร์ตเหรอ น่าจะเป็นอัปเกรดกระเด้งป่ะเนี่ย ใช่ แพลตฟอร์มเด้ง นั่นไง และในที่สุดเราก็มาถึงเอเวอร์ดอร์แล้วฮะ แอสตริด ท่านจะไปส่งจิโอวานนี่หรือไม่ เพราะว่าตอนนี้เรามาถึงเอเวอร์ดอร์แล้วนะ จิโอวานนี่จะไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับท่าน แต่ก็แล้วแต่ท่านเลย มันเป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้ว เดี๋ยวข้าไปคุยกับจิโอวานนี่ก่อน เฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ยหรอเฮ้ยตั้งเออ ก็ดี นี่ไงล่ะแบบิน่า เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น แต่ข้าต้องไปแล้วล่ะ พร้อมที่จะพาข้าไปที่นั่นหรือยัง พร้อมแล้วฮะ ไป ข้าคิดว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด เอาล่ะ ไปกันเถอะ โอเคฮะ ถ้าท่านอยู่ต่อไปนะ ข้าว่าคอท่านน่าจะเคล็ดนะ เวลาเดินเนี่ยส่ายหัวทำไมนะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แอสตริดมา โอเค อย่างน้อยก็จากกันได้ดี ทุกคนมา บรูซ มิกกี้ อาตุน กุสตาฟ เบเวอรี่อยู่ไหนอ่ะ เบเวอรี่ไม่มาหรอ เบเวอรี่หาย ตัวเล็กเกินหรือเปล่า ไม่น่าหายนะ เราไม่เห็นเองหรือเปล่า ลงเรือเพื่อไปสู่เอเวอร์ดอร์ เจ้ารู้อะไรไหมพีนัท วินาทีที่ข้าเห็นเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนพิเศษ คนที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มักจะอยู่ที่นั่นและทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ข้าสามารถเห็นสิ่งนั้นในตัวคนอื่นน่ะ เห็นรอยร้าวในตัวพวกเขา มันง่ายเหมือนแสงส่องผ่าน ข้าคิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่ข้าตกหลุมรักแอสซิด แล้วท่านทำให้แอสซิดเสียใจทำไมอ่ะ แอสทริด เธอเหมือนถั่วที่แกะยากที่สุดเท่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ แต่เธอกลับมีแสงที่เจิดจ้าส่องผ่านเข้ามา มอบแสงสว่างและความอบอุ่นด้วย เสียงหัวเราะของเธอทำให้ภูเขาสั่นสะเทือน และทุกคนก็มีความสุขเมื่อเธออยู่ใกล้ ข้ามีความสุข ข้ามักจะใช้เวลามากมายเพื่อให้แน่ใจว่าคนอื่นมีความสนุก ทำเรื่องตลกและเป็นคนตลก แต่พวกเขามาหาเธอเท่านั้นจริงๆ จิตวิญญาณที่สดใสและสง่างามของเธอ ตอนที่อยู่ที่บาร์นะ แต่เจ้าแบมบิน่า เจ้ามีแววตาแบบนั้น สัมผัสนุ่มละมุนแบบนักฆ่า ข้าเหมือนเห็นตัวเองในตัวเจ้าอะ ความกล้าหาญของเจ้า อารมณ์ขันของเจ้า ความเพลิดเพลินของเจ้า ข้ารู้ว่ามันยากที่จะทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำ รวมพวกพ้องไปจนสุดทาง กว่าจะกล้าทำอะไรแบบนั้น มันต้องใช้จิตวิญญาณดังเหล็ก แต่เดี๋ยวก่อน ข้ามีข่าวดี เจ้าได้รับมัน เจ้าได้รับมันแล้วแบบิน่า แม้จะสงสัย แม้จะไม่มีศรัทธาในตัวเองก็ตาม แต่ข้ามีศรัทธาในตัวเจ้ามาก ศรัทธาในความแข็งแกร่งของเจ้า ข้าเชื่อในตัวเจ้าพีนัท ตอนนี้และตลอดไป ถ้าเจ้าต้องการอะไร ข้าจะอยู่ไม่ไกล ข้าจะอยู่ตรงนั้น ยืนเคียงข้างเจ้า และข้าจะอยู่ที่นั่นเสมอ ตลอดไป ว้าว แต่หากพูดตามตรงก็คือ จิโอนี่เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะ การพูดการจาปากหวาน พูดได้แบบหว่านล้อมได้ดีอ่ะ มีเสน่ห์อ่ะ ข้ารู้ว่าข้าจะจากไปในไม่ช้า เชื่อข้าเถอะ ข้าหวังว่าข้าจะอยู่ได้นานกว่านี้ อยู่ตรงนี้กับเจ้าพีนัท สัญญากับข้าว่าเจ้าจะดูแลแอซิดเมื่อข้าจากไป ตกลงไหม และอย่าคิดถึงข้ามากเกินไป ข้าไม่เคยสมควรได้รับอยู่ดี แต่ข้ารักเจ้าและจะไม่หยุด แม้ว่าข้าจะไม่อยู่อีกต่อไป คนที่รักเจ้าจริงไม่เคยทิ้งเจ้า ชีวิตน่าทึ่งใช่ไหม พายุหมุน แรงสั่นสะเทือน เปลวไฟริบหรี่ ข้าพยายามอย่างมากที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ข้าไม่เสียใจเลย ไม่มีอะไรนอกจากการจากไปของแอสทริด ไม่มีอะไรนอกจากทิ้งเจ้าสเตลล่า ข้าหวังว่าจะได้เห็นเจ้าโตขึ้นมากกว่านี้ เอาล่ะ เทให้ข้าหน่อยได้ไหม ลาก่อน ทีนี่คือกอดเหรอ มา ข้าจะกอดท่านเอง เฮ้ย เรามาเจอ นกฮูก ฮึบ ฮึบ นั่นจะเป็นเรื่องราวของจิโอวานนี่ ใช่หรือไม่ รูปอะไรเอ่ย จิโอวานนี่ ใช่ นี่ไงตอนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เด็กในร้านบาร์ ขนของอะไรเมื่อกี้ เติมสต็อก เวิลด์มาแล้ว นกฮูกสีขาว มะพร้าวสีส้ม เฮ้ย อะไรอะ มะพร้าวเนี่ยสีส้มบ้า ลงไป โอเค ลงทางนี้ ตรงนี้ ไหนดูซิ เป็น จิโอวานนี่กับใครครับเนี่ย แอสทริดหรือเปล่า หรือว่าแม่ของจิโอวานนี่ น่าจะ ดูเหมือนน่าจะเป็นแอสทริดมั้ง ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอเค อีกรูปหนึ่งก็คือ เป็น อ้าว นี่หรือเปล่า นี่น่าจะเป็นแอสทริดนะ แอสทริดกับจิโอวานนี่ได้เจอกัน งั้นเมื่อกี้น่าจะเป็นแม่หรือเปล่า แม่ของจิโอวานนี่ น่าจะใช่ ฮึบ ฮะ ฮึบ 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 ฮะจะ ฮึบ มาแล้วนกฮูก แล้วเจ้าก็กลับมาผู้นำทางวิญญาณ รู้สึกท้อแท้กับความสับสน ความระส่ำระสาย ความกลัวของเจ้า เจ้าเรียกข้าครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงกระซิบที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของข้าให้ผู้ที่กลัวเกินกว่าจะได้ยิน ในขณะที่เจ้ายืนอยู่ตรงหน้าข้านั้น ความลังเลใจท่วมท้นหัวใจของเจ้า เจ้าพยายามข่มใจแต่เจ้าก็ทำได้แค่นั้นน่ะ และตอนนี้เจ้ามองเห็นข้าจริงๆ ดูสิ่งที่ข้าทำกับคนที่เจ้ารัก เส้นทางทั้งหมดเหล่านี้ที่เจ้าได้ข้ามไป จิตวิญญาณเหล่านี้ที่เจ้าโอบรับ ชีวิตของพวกเขาเชื่อมโยงกับเจ้า ใบหน้าของพวกเขาติดอยู่กับความทรงจำของเจ้า เจ้าได้เปิดใจรับความทุกข์ของผู้อื่น และในทางกลับกัน ประกายไฟก็ทำให้หัวใจเจ้าอบอุ่นและหล่อหลอมชะตากรรมของเจ้า ทุกวิญญาณเป็นสิ่งเตือนใจ ทุกวิญญาณคือการอำลา พวกเขาสอนอะไรเจ้าบ้าง การต่อสู้ของพวกเขา ชีวิตของพวกเขา ความทรงจำของพวกเขา ความทรงจำของเจ้า พวกเขากำลังกล่าวคำอำลาหรือเจ้ากำลังพูดเอง แต่เจ้ายังไม่พร้อมสเตลล่า และวิญญาณเหล่านี้ยังคงต้องการเจ้า ทำงานต่อไปผู้นำทางวิญญาณ อีกไม่นานเวลาของเจ้าจะมาถึง แล้วเราจะพบกันใหม่ เป็นครั้งสุดท้าย โว้ ครั้งสุดท้ายนี่คืออะไร และยังไม่ใช่เวลาของเรา ถ้าถึงเวลาของเรานี่คืออะไร เราก็ต้องไปเหมือนกันเนาะใช่ปะ อันนี้ดอกอะไรเอ่ย ดอกของจิโอวานนี่เป็นดอกอะไร ดอกวิญญาณอะ ตึ๊บ Spirit Flower สีสวยจัง ดอกโบลาด หรือดอกดาวเรือง ดอกไม้วิญญาณของจิโอวานนี่ ดอกโบลาดหรือดอกดาวเรือง มีความหมายว่าอะไร สวีทพีว่าไงครับ ข้าเป็นผู้นำในเรื่องที่เหลือเชื่อ มันใหญ่มาก ฟังนะ เห็นได้ชัดว่ามีเด็กคนนี้ในสวนสาธารณะเอมเบอร์ทาวน์กำลังแจกหนังสือลดราคา อุ๊ยขอโทษนะ พอดีกระโดดแรงไปหน่อย ข้าเป็นผู้นำในเรื่องที่เหลือเชื่อ โอเค เราอ่านแล้วเมื่อกี้ กำลังแจกหนังสือลดราคาใช่ไหม ไม่สนใจเหรอ ใช่ไหม ว้าว เด็กสมัยนี้นี่นะ เงินทุกบาทมีความสำคัญ เจ้าไม่สามารถใช้เช็คแทนเงินของเจ้าได้ เจ้าต้องคิดเกี่ยวกับวิธีการใช้จ่ายเงินของเจ้า ให้เบฟชี้ทางให้เจ้า สมมติว่าเจ้าต้องการซื้อของบางอย่าง เจ้าอยากจ่ายราคาเต็มหรือไม่ ไม่แน่นอนฮะ ไม่มีทาง เจ้าต้องทำข้อตกลง นั่นคือสิ่งที่แม่ของข้าเคยพูดไว้ และนั่นคือสิ่งที่ข้ากำลังบอกเจ้า เจ้าเพียงแค่ต้องอดทนเพื่อที่จะจู่โจมในเวลาที่เหมาะสม เจ้าต้องเป็นเหมือนเสือสวิตพี สมมุติว่าเจ้ากำลังมองหาห้องเก็บเอกสาร B2522 สำหรับเรือของเจ้า แรนดี้ที่ตรอกเอ็ดโบโรเป็นคนเดียวที่มีพิมพ์เขียว เจ้าจะเดินไปหาเขาและยอมจ่ายเต็มราคาหรือไม่ จ่ายเต็มหรือไม่ โอ้ยถ้าเลือกได้ผมก็ไม่อยากจ่ายเต็มหรอก ใช่ไหมล่ะ เจ้าไม่ควรจ่ายราคาเต็มเพื่ออะไรทั้งนั้น เจ้าควรจะรอและหาวิธีที่จะจ่ายให้น้อยลง นั่นหมายถึงให้ไปที่สวนสาธารณะเอมเบอร์ทาวน์ก่อนไปซื้อของที่ตรอกเอ็ดโบโร เอาเถอะ อย่าซื้อห้องเก็บเอกสาร B2522 ทันที มันจะไม่คุ้มค่า จนกว่าเจ้าจะสามารถลดกิมที่จ่ายได้ The beginning and the end ฮะ ตอนนี้เราอัปเกรดเรียบร้อยของ Bruce Lemixky มันมีอีก2อย่างที่ยังไม่ปลดล็อกฮะ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ยังไม่มี
Mhm.
ข้าไม่รู้ว่าข้ารู้สึกอย่างไร ข้าควรเสียใจไหม
Mhm.
ควรจะมีความสุขไหม โกรธไหม ข้ารู้สึกได้ว่าเขาไม่อยู่
Mhm.
แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนมีอะไรถูกเติมเต็ม เสร็จสมบูรณ์ เจ้ารู้ว่าข้าหมายถึงอะไรเปียก
Mhm.
ข้าเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า คนอื่นจะรู้สึกเป็นอิสระภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หรือไม่ ข้าขอโทษสเตลล่า ข้าไม่ต้องการที่จะฟังดูเนรคุณ
Mhm.
ข้ายังสั่นอยู่เล็กน้อย แต่ยังไม่ยอมแพ้ อย่างน้อยเจ้าก็อยู่กับข้านะ
Mhm.
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หัวใจของข้าแข็งแกร่งขึ้นเพราะมีเธออยู่ในนั้น A second wind ลมที่สอง อะไรเอ่ย ปล่อยให้แอซิดใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของเธอ 0/6 เมื่อกี้เหมือนแอซิดพูดว่าพร้อมแล้ว พร้อมไปแล้วหรือเปล่า เอเวอร์ดอร์เนี่ย เราต้องปรับปรุงของบูสให้มันเต็มใช่ไหม นี่ไง คือผมแอบไปสร้างวัสดุบนเรือเรานี่แหละ นิดหน่อย เรียบร้อย อัปเกรดแบบขั้นสูงสุด คงจะไม่มาขออะไรอีกแล้วนะ เกี่ยวกับบ้านเนี่ย แล้วก็บ้านของคุณสวิฟเฮ้ย อันนี้อัปเกรดได้ งั้นอัพไปเลย อันนี้ขาดลินิน แล้วก็กระจก มันมีของอย่างหนึ่งมันชื่ออะไรนะเมื่อกี้ Bottle ขวด Exoplasm คืออะไรอะ เหมือนเราจะยังไม่เจอนะ ทางนี้สเขาว่าไงครับ ว่าไง ว่าไง ข้าและพี่ชายเราเป็นคนจริงจัง เราขอบางสิ่งบางอย่างและเจ้ามอบมันให้ มันเรียบง่าย มีบางอย่างที่เราไม่ควรแม้แต่จะขอด้วยซ้ำ เจ้ารู้ไหมว่านั่นคืออะไร อาหารยังไงล่ะ ที่คนกิน ที่มักจะชอบทำ3ครั้งต่อวันน่ะ เราไม่สามารถออกจากเรือลำนี้ไปที่เดลีได้ ตอนนี้อาจดูเหมือนว่าข้าโกรธนะ นั่นเป็นเพราะข้า เธอไม่ต้องให้อาหารข้าหรอก โอเคนะ แต่พี่น่ะ มันไม่บินหรอกสเขา ออกไปซื้อ lobster roll ให้เราเถอะ A Taste of Home เราต้องสร้างอาหารเลย ต้องทำอาหารให้ lobster roll โอ้ยอยากกินบ้างจัง ไหนไปดูไก่หน่อยสิ นกไก่ไข่ยังไม่ออก เพราะว่าโตเป็นไก่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย The Beginning and the End อ๋อ quest ของ เบเวอรี่ นี่นา เราถึงตอกเอ็ดโบโลแล้วฮะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ผมขอจบไว้ตรงนี้นะฮะ แล้ว part หน้าเราจะไปลุยที่ตอกเอ็ดโบโรกัน เราจะไปหาดูพิมพ์เขียวที่เบเวอรี่ให้ไปหา เพราะฉะนั้นสำหรับ part นี้นะครับ ฝากกด Subscribe และแชร์ แล้วก็ฝากติดตาม part หน้าด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ